เคยรู้สึกกันไหมคะว่าเอ่อชีวิตในออฟฟิศเนี่ย บางทีมันก็เหมือนกับสนามแข่งขันกีฬาเลย
อืม ใช่เลยครับ
มีคู่แข่ง มีแรงกดดัน แล้วก็มีเรื่องที่แบบพูดออกมาไม่ได้ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องจิตวิทยาในที่ทำงานกันค่ะ แต่ว่าจะมองผ่านเลนส์ที่พิเศษหน่อย คือมองผ่านซีรีส์เรื่องหนึ่งที่สร้างจากนิยาย ชื่อ Heated Rivalry
ครับ
เป็นเรื่องของนักกีฬาฮอกกี้ที่เป็นคู่แข่งกันสองคน ซึ่งแหล่งข้อมูลของเราก็มาจากบทวิเคราะห์ที่ใช้เรื่องนี้เป็นกรณีศึกษาเลยค่ะ เราอยากจะมาสำรวจกันดูว่าไอ้ความกดดัน ความตึงเครียดของนักกีฬาระดับโลกแบบนี้เนี่ยมาสะท้อนภาพชีวิตการทำงานของพวกเราได้เหมือนกันขนาดไหน
เป็นการจับคู่ที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าถึงแม้ฉากหน้ามันเป็นเรื่องของนักกีฬาอาชีพ แบบใส่สเก็ตไล่ตีลูกพักกันบนลานน้ำแข็ง
ค่ะ
แต่ถ้ามองลึกลงไปในแก่นของมันจริง ๆ ทั้งเรื่องการแข่งขันที่ดุเดือด การต้องซ่อนตัวตนที่แท้จริงเอาไว้ ความลับ ความอดทน หรือแม้กระทั่งความรู้สึกนับถือในตัวคู่แข่งของตัวเอง
อืม
ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็คุ้นเคยกันดีมาก ๆ ในองค์กรใหญ่ ๆ ที่มีการแข่งขันสูงครับ วันนี้เราจะมาลองแกะปมเหล่านี้กันดูทีละข้อเลย
งั้นเรามาเริ่มกันที่ปมแรกเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งเป็นหัวใจของเรื่องนี้เลย คือเรื่องของการแข่งขันกับความชื่นชม ในเรื่องเนี่ยตัวละครหลักสองคนเป็นคู่แข่งกันมาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเลย
ครับ เจอกันทีไรก็คือใส่กันไม่ยั้ง
ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นและดิฉันว่ามันน่าทึ่งมากก็คือ การแข่งขันเนี่ยมันไม่ใช่อุปสรรคของความสัมพันธ์นะคะ แต่กลับเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขามันลึกซึ้งขึ้นมาได้
จุดนี้สำคัญมากเลยครับ เพราะมันท้าทายความคิดของเราที่ว่าการแข่งขันกับความร่วมมือ มันจะต้องอยู่ตรงข้ามกันเสมอ
ใช่เลยค่ะ เพราะในเรื่องสองคนนี้นิสัยต่างกันคนละขั้วเลย คนหนึ่งเงียบๆชอบอ่านหนังสือ อีกคนเป็นสายปาร์ตี้
ครับ
แต่ลึกๆแล้วต่างคนต่างยอมรับในฝีมือ ในวินัย ในความทุ่มเทของอีกฝ่ายแบบหมดใจเลย คำถามคือ ในชีวิตจริงที่ออฟฟิศเนี่ย มันทำแบบนั้นได้เหรอคะ ดิฉันรู้สึกว่าถ้าเราแสดงออกว่าอยากจะแข่งขันกับเพื่อนร่วมงานปุ๊บ เราจะถูกมองว่าเป็นคนไม่ดี ไม่เป็น Teamwork ทันทีเลย มันเหมือนมีแรงกดดันให้เราต้องเก็บความรู้สึกนั้นไว้
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนี่คือจุดที่จิตวิทยาเข้ามาอธิบายได้เลย พอเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ส่งสารขัดแย้งกัน คือปากก็บอกว่าเราคือทีม
แต่พอถึงเวลาประเมินผล
ใช่ครับ กลับให้โบนัสเป็นรายบุคคล สิ่งที่เกิดขึ้นคือความสับสน การแข่งขันที่มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้ว พอมันไม่ถูกยอมรับให้แสดงออกมาตรงๆ เนี่ย มันไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันแค่เปลี่ยนรูปไปเป็นอย่างอื่นที่อันตรายกว่า
เช่นอะไรคะ
เช่น ความอิจฉาริษยา ความไม่พอใจที่เก็บไว้ลึกๆ ความวิตกกังวลหรือการบ่อนทำลายกันลับหลัง
กลายเป็นสงครามเย็นในออฟฟิศไปเลย
ถูกต้องครับ แต่ในทางกลับกัน ถ้าองค์กรสร้างวัฒนธรรมที่ยอมรับได้ว่า การแข่งขันเป็นเรื่องปกติ ตราบใดที่มันอยู่บนพื้นฐานของความเคารพซึ่งกันและกัน เหมือนในซีรีส์
อืม
การแข่งขันนั้นจะกลายเป็นแรงผลักดันชั้นดีเลยครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าความพยายามของเรามันมีความหมาย มันถูกวัดผลกับมาตรฐานที่สูงจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองภายในองค์กร
เข้าใจค่ะ
คือซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้บอกว่าการแข่งขันดีไปหมดทุกอย่าง แต่กำลังบอกเราว่าการแสร้งทำเป็นว่ามันไม่มีอยู่จริงต่างหาก ที่ทำให้ทุกอย่างมันซับซ้อนและรับมือได้ยากขึ้น
พอพูดถึงการต้องแสร้งทำเป็นไม่รู้สึกอะไร หรือการเก็บกดความรู้สึก มันทำให้นึกถึงอีกประเด็นที่หนักหน่วงไม่แพ้กันเลยค่ะ ในเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกอยากแข่งขันที่ต้องเก็บกดไว้ แต่คือตัวตนและความสัมพันธ์ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
การต้องซ่อนเรื่องราวความรักไว้แบบนั้นต้นทุนทางจิตใจมันน่าจะมหาศาลมาก
มหาศาลเลยครับ และนี่คือจุดที่เชื่อมโยงกับประสบการณ์ของคนทำงานจำนวนมากได้อย่างไม่น่าเชื่อ แม้ว่าเรื่องราวของพวกเขาอาจจะไม่ใช่ความรักที่ต้องปิดบังแบบในซีรีส์ก็ตาม
หมายความว่ายังไงคะ
คือคนส่วนใหญ่ซ่อนตัวตนบางแง่มุมในที่ทำงานมากกว่าที่เราคิดกันครับ อาจจะไม่ใช่เรื่องเพศสภาพหรือความสัมพันธ์เสมอไป แต่เป็นเรื่องความเชื่อทางการเมือง
อ๋อ
ความทุกข์ใจเรื่องส่วนตัว ปัญหาสุขภาพจิต ความทะเยอทะยานที่ไม่อยากให้ใครมองว่าก้าวร้าว หรือแม้กระทั่งความกลัวว่าจะถูกมองว่าไม่เก่งพอ
ค่ะ
เราห่อหุ้มสิ่งเหล่านี้ไว้ภายใต้คำสวยๆคำหนึ่งว่าความเป็นมืออาชีพ
โห พอได้ยินคำว่าความเป็นมืออาชีพในมุมนี้แล้ว มันดูเศร้าๆเหมือนกันนะคะ เหมือนเราต้องทิ้งตัวตนส่วนหนึ่งไว้ที่บ้านก่อนมาทำงาน
มันคือการใช้พลังงานอย่างมหาศาลครับ ลองจินตนาการว่าสมองของเราต้องแบ่งส่วนหนึ่งไว้คอยเซ็นเซอร์ความคิด คำพูด การแสดงออกของตัวเอง ตลอด แปด ชั่วโมงทุกวัน
อือหือ
มันคือภาระทางสมองและอารมณ์ที่สะสมไปเรื่อยๆ ครับ มันค่อยๆ กัดกร่อนความรู้สึกปลอดภัยทางใจของเรา ทำให้เราวิตกกังวลมากขึ้น และนี่คือต้นทุนที่องค์กรมักจะมองไม่เห็น
เพราะอะไรคะ
เพราะองค์กรมักจะให้รางวัลกับคนที่ดูนิ่ง สุขุม ควบคุมอารมณ์ได้ดี โดยไม่ได้ตระหนักเลยว่า เบื้องหลังความนิ่งนั้น เขาอาจจะต้องสู้รบกับตัวเองหนักขนาดไหน ในบทวิเคราะห์เขาบอกว่า ฉากที่ทรงพลังที่สุดคือตอนที่ได้เห็นความเหนื่อยล้าของการต้องปิดบังซ่อนเร้น
ค่ะ
มันไม่ใช่ฉากแอคชั่นในสนามเลย แต่เป็นแค่แววตาที่ว่างเปล่า ซึ่งมันสะท้อนความจริงข้อนี้ได้ดีมาก
แล้วการต้องเก็บความลับนี่มันไม่ใช่แค่เดือนสองเดือนนะคะ ในเรื่องคือมันยาวนานเป็นสิบปีเลย
ครับ
การรอคอยขนาดนั้นมันมันทำลายตัวตนเหมือนกันนะ การที่ไม่สามารถได้ในสิ่งที่ต้องการทันที ทั้งเรื่องงานและความรัก มันทำให้นึกถึงแรงกดดันในโลกการทำงาน ที่ชอบมีคนบอกว่าอายุเท่านี้ต้องได้ตำแหน่งนั้นแล้ว อายุเท่านั้นต้องมีเงินเก็บเท่านี้
ใช่เลย
แต่ชีวิตจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย
ใช่ครับ ประเด็นเรื่องเวลาและการรอคอย เป็นอีกอย่างที่วัฒนธรรมองค์กรสมัยใหม่ มักจะตีความผิดไป เราอยู่ในยุคที่ยกย่องความเร็ว move fast and break things
อืม
การรอคอยเลยถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนแอ ไม่เด็ดขาด ไม่กล้าตัดสินใจ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่หลายอย่าง มันต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะ
ค่ะ
การพยายามเร่งรัดเพื่อหาข้อสรุปเร็วเกินไป อาจจะทำให้สถานการณ์พังทลายลงได้เลย การรอเป็นคือทักษะอย่างหนึ่ง และมันมีน้ำหนักทางจิตใจของมันเอง
ที่สำคัญคือ ในระหว่างที่รอ มันไม่ได้มีอะไรมารับประกันเลยว่าจะสำเร็จใช่ไหมคะ เหมือนในเรื่องที่มีทั้งอาการบาดเจ็บ มีพายุหิมะที่ทำให้คลาดกัน มันมีปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้เต็มไปหมด
ถูกต้องครับ และนั่นคือความเปราะบางของมัน ฮอกกี้เป็นกีฬาประเภททีม ไม่มีใครชนะด้วยตัวคนเดียวได้
ค่ะ
แต่เวลาทีมแพ้ คนที่ถูกเพ่งเล็งกลับเป็นกัปตัน หรือ quarterback หรือผู้รักษาประตู
เหมือนกับในที่ทำงานเลย
ใช่ครับ ที่เราทำงานกันเป็นโปรเจกต์ทีม แต่พอผลงานออกมาไม่ดี การประเมินผลกลับพุ่งเป้าไปที่รายบุคคล ซึ่งความขัดแย้งตรงนี้แหละครับ ที่มันนำไปสู่ปัญหาที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า
ปัญหาที่ว่านั่นคืออะไรคะ
คือการที่อัตลักษณ์หรือตัวตนทั้งหมดของเราถูกผูกติดไว้กับผลงานอย่างแยกไม่ออก
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ ในบทวิเคราะห์ก็พูดถึงตัวละครที่ชื่อโรซานอฟ ที่พอทีมแพ้ปุ๊บ เขาจะกลายเป็นเหมือนอากาศธาตุไปเลย ไม่พูด ไม่จา แยกตัวออกจากทุกคน
ครับ
เหมือนกับว่าความพ่ายแพ้ในสนาม มันไม่ใช่แค่เรื่องของเกม แต่มันคือการพิพากษาคุณค่าในตัวตนของเขาทั้งหมด ซึ่งมันรู้สึกเจ็บปวดและคุ้นเคยอย่างน่าประหลาดใจ
เพราะมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนจำนวนมากในยุคนี้ครับ งานมันไม่ได้เป็นแค่ที่หาเงินเลี้ยงชีพอีกต่อไปแล้ว
อืม
แต่มันกลายเป็นแหล่งที่มาของสถานะทางสังคม ความหมายของชีวิต และการยืนยันคุณค่าในตัวเอง พอหน้าที่การงานของเราสั่นคลอน ถูกลดบทบาท หรือแม้กระทั่งตกงาน ความสูญเสียที่เกิดขึ้น มันจึงเป็นเรื่องทางจิตใจที่เจ็บปวดมากกว่าเรื่องเศรษฐกิจด้วยซ้ำ
จริงด้วยค่ะ
บทสนทนาเรื่องสุขภาพจิตในที่ทำงานทุกวันนี้มักจะวนเวียนอยู่แค่เรื่องความเครียดหรือภาวะหมดไฟ
ซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ
ครับสำคัญมาก แต่เรามักจะมองข้ามรากของปัญหาที่ลึกกว่านั้น คือวิกฤตทางอัตลักษณ์หรือ identity crisis ที่งานของเราไม่สามารถมอบสิ่งที่เราคาดหวังได้อีกต่อไป ซีรีส์เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า สายใยระหว่างตัวตนกับผลงานมันเปราะบางแค่ไหน
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่าในที่ทำงาน มันมีอะไรที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ใต้พื้นผิวเยอะมากเลยนะคะ เหมือนกับอีกประเด็นที่บทความพูดถึงแล้วดิฉันชอบมาก คือเรื่องเพลงประกอบที่มองไม่เห็น
ครับ
ในซีรีส์เนี่ยเพลงประกอบสำคัญมาก มันทำหน้าที่เหมือนเป็นเสียงในใจของตัวละคร บอกเล่าความปรารถนา ความตึงเครียดที่พวกเขาพูดออกมาไม่ได้
อืม เหมือนเสียงที่เราได้ยินในหัวตัวเองตลอดเวลา
ใช่ค่ะ คำถามคือ แล้วในออฟฟิศล่ะคะ อะไรคือเพลงประกอบของเรา
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมากครับ เพลงประกอบในที่ทำงานก็คือบรรยากาศ วัฒนธรรม หรือเสียงในหัวที่ทุกคนได้ยินเหมือนเหมือนๆกัน แต่มันไม่ได้ออกมาจากลำโพง
ค่ะ ที่ดีแบบไหนคือเพลงที่บั่นทอน
ได้เลยครับ ลองนึกภาพเพลงประกอบที่มีชื่อว่าเราคือครอบครัวดูสิครับ
ฟังเผินๆอาจจะดูอบอุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ถ้าเพลงนี้ถูกเปิดในบริบทที่บริษัทกำลังขอให้พนักงานเสียสละเวลาส่วนตัวทำงานล่วงเวลาโดยไม่มีค่าตอบแทน
อ๋อ
ความหมายของมันจะเปลี่ยนไปทันที มันกลายเป็นเครื่องมือในการสร้างความรู้สึกผิด
เข้าใจเลยค่ะ
หรือถ้าเป็นเพลงที่ชื่อว่าพวกเราแข็งแกร่ง ถ้ามันถูกเปิดในช่วงที่ทุกคนกำลังฮึกเหิม มันก็เป็นเพลงที่สร้างพลังบวกได้ แต่ถ้าเพลงเดียวกันนี้ถูกเปิดในช่วงที่ทุกคนกำลังเหนื่อยล้า หมดแรง มันจะกลายเป็นเสียงที่กดทับความเปราะบาง และส่งสารว่าห้ามแสดงความอ่อนแอออกมาเด็ดขาด
เข้าใจเลย มันคือสารที่ไม่ได้ถูกพูดออกมาตรงๆ แต่ทุกคนรับรู้ได้เหมือนกัน
ถูกต้องครับ แล้วเพลงประกอบที่อันตรายที่สุดคือ เพลงที่ชื่อว่าที่นี่เราไม่ทำกันแบบนั้น
อือหือ
เพราะมันคือการปิดประตูใส่ความคิดสร้างสรรค์ หรือการเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิง องค์กรส่วนใหญ่มักจะทุ่มเทกับการสื่อสารที่เป็นทางการ ประกาศวิสัยทัศน์ พันธกิจ แต่กลับมองข้ามเพลงประกอบที่ดังอยู่ในหัวของพนักงานตลอดเวลา ซึ่งเสียงที่มองไม่เห็นนี่แหละครับ ที่เป็นตัวกำหนดพฤติกรรมที่แท้จริง
ว่าอะไรทำได้
ใจครับ อะไรควรพูดและอะไรที่ควรเก็บไว้เงียบ
ทั้งหมดที่คุยกันมาทั้งการแข่งขันที่ต้องซ่อนไว้ ตัวตนที่ต้องปิดบัง เวลาที่ต้องรอคอย อัตลักษณ์ที่เปราะบาง และเพลงประกอบที่มองไม่เห็น ทั้งหมดนี้มันกำลังพาเรามาสู่บทสรุปที่ดิฉันคิดว่า ทรงพลังที่สุดจากการวิเคราะห์เรื่องนี้เลยค่ะ
ๆ ครับ
คือการทลายมายาคติเรื่องการยืนอยู่คนเดียว ในนิยายต้นฉบับมีประโยคหนึ่งที่ดิฉันชอบมาก เขาบอกว่าเราควรจะยืนอยู่บนจุดสูงสุดเพียงลำพัง แต่เราจะอยู่ตรงนั้นด้วยกันเสมอ
อืม
มันจี้ใจดำมายาคติเรื่องความเป็นผู้นำในโลกธุรกิจมาก ที่มักจะถูกสอนว่าผู้นำต้องแข็งแกร่ง ต้องโดดเดี่ยว ต้องตัดสินใจคนเดียว
แต่ความเป็นจริงมันโหดร้ายกว่านั้นมากครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานระดับเริ่มต้น หรือเป็น ซี อี โอ ทุกคนต่างก็เผชิญกับแรงกดดันทางจิตใจที่คล้ายคลึงกันหมด
ค่ะ
คือความไม่แน่นอน ความกลัวว่าจะไม่เป็นที่ต้องการ แรงกดดันเรื่องผลงาน ความวิตกกังวลมันไม่ได้เลือกปฏิบัติว่าคุณมีตำแหน่งอะไร
จริงค่ะ
มีสถิติที่น่าตกใจจากปี สองพันยี่สิบสอง บอกว่า ผู้บริหารระดับสูง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์รายงานว่ามีอาการซึมเศร้า ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของคนทั่วไปที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ตัวเลขนี้มันฟ้องชัดเลยว่า การพยายามยืนอยู่คนเดียวบนยอดเขานั้น มันต้องแลกมาด้วยต้นทุนที่สูงลิบลิ่วและไม่ยั่งยืนเลย
แปลว่าบทเรียนที่เราได้จากเรื่องนี้จริง ๆ แล้วมันคืออะไรคะ
บทเรียนที่แท้จริงคือการแข่งขันไม่ได้ลบล้างการพึ่งพากันและกันครับ
ค่ะ
และการแสร้งทำเป็นว่าความตึงเครียดเหล่านี้ไม่มีอยู่จริง มีแต่จะทำร้ายทุกคนมากขึ้น โอกาสที่แท้จริงสำหรับผู้นำในยุคนี้ ไม่ใช่การพยายามกำจัดการแข่งขันให้หมดไป หรือการเรียกร้องลมๆแล้งๆ ให้ทุกคนจริงใจ
อืม เปิดอกคุยกัน
ใช่ครับ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ในระบบที่มีการแข่งขัน แต่คือการยอมรับความจริงว่าใช่ ระบบของเรามันสร้างความตึงเครียดเหล่านี้ขึ้นมา แล้วหันมาสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยพอ ที่จะเอื้อให้เกิดการให้เกียรติซึ่งกันและกัน การรู้จักรอคอยผลลัพธ์ที่ต้องใช้เวลา และการอนุญาตให้ผู้คนแสดงความจริงใจออกมาได้ เท่าที่สถานการณ์จะเอื้ออำนวย
เป็นบทสรุปที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ
และก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ให้ผู้ฟังได้กลับไปคบคิดกันต่อแล้วครับ
ค่ะ
ลองใช้เวลาเงียบๆสำรวจดูว่า เพลงประกอบที่มองไม่เห็นในที่ทำงานของแต่ละคนคืออะไร มันคือวลีแบบไหน บรรยากาศแบบไหน และที่สำคัญที่สุด เพลงนั้นมันกำลังสื่อสารอะไรเกี่ยวกับคุณค่าที่แท้จริงขององค์กร เทียบกับคุณค่าที่ประกาศไว้บนเว็บไซต์หรือผนังออฟฟิศ คำตอบของคำถามนี้อาจจะบอกอะไรเกี่ยวกับที่ทำงาน ได้มากกว่าที่เคยรู้มาทั้งชีวิตก็ได้ครับ